สวัสดีครับทุกคนจาก EP ที่แล้วที่เราได้ขึ้นโครงตัวโพเดียมเอาไว้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บรายละเอียดใส่ลูกฟักแล้วก็ทำสีกัน อันนี้จาก EP ที่แล้ว ที่เราขึ้นโครงโพเดียมเอาไว้นะครับ แต่ตัวลูกฟักเรายังใส่ไม่เสร็จที เดี๋ยววันนี้จะใส่ลูกฟัก ก็เราต้องใส่กรอบไม้อัดสักนะครับ ให้รอบ ตัวไม้อัดสักนี้เราจะทำให้ทับแผ่นลามิเนตเข้าไปสักนิดนึงนะครับ เราจะบวกความกว้างให้มันไปทับขอบลามิเนตครับ งานมันจะได้ดูเรียบร้อยขึ้น ตอนนี้ก็กำลังตัดใส่กรอบ เราจะตัดใส่แบบนี้ให้มุมมันได้ทั้งบนทั้งล่างนะฮะ ทั้ง3ด้านเลย ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็ด้านหน้า แล้วเราก็ยิงยึด ใส่กาวลาเท็กซ์เหมือนเดิมครับ ก็อาจจะต้องวัดใช้ระยะเวลานิดนึง วัดมุมวัดองศา เพราะว่าตัวโพเดียมของเรามันด้านหน้ามันเราออกแบบให้มันเฉียงนะครับ เนี่ยครับ พอเราใส่กรอบเสร็จแล้วเราก็จะใส่คิ้วครับ คิ้วตัวนี้เป็นคิ้วหลุยครับ ถ้ามันก็มีหลายขนาดนะครับ ถ้าไปดูตามร้านวัสดุก่อสร้างวัสดุที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำบิวอินมันก็จะมีหลายขนาด แต่ของผมนี่ใช้เป็นคิ้วขนาดประมาณ6หุ่นนะครับ ถ้ารหัสที่มันเรียกก็คือคิ้ว029เป็นไม้เปอร์เซีย แต่ก็เป็นไม้ที่เหลือจากงานที่เคยทำมาครับ ไม้คิ้วเหลือๆ แล้วก็เราก็ก่อนคือจริงๆก่อนออกแบบโพเดียมนี้ผมก็ได้เช็ควัสดุดูคร่าวๆแล้วครับ ว่าผมมีวัสดุอะไรบ้างที่เหลือๆที่พอจะทำได้ ผมก็เลยออกแบบให้มันมาพอดีกับวัสดุที่เรามีอยู่ ที่เราไม่ต้องซื้อมากครับ เพราะว่าเราต้องการเซฟงบประมาณด้วย เพราะว่าเราไม่ได้รับบริจาคอะไรจากใครเลยนะ เราตั้งใจทำที่จะถวายให้กับวัดจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็พอเราตัดคิ้ววัดมุมวัดองศาของคิ้ว 029 ให้ได้องศาที่พอดี แล้วก็เราก็ตัด แล้วก็ทำการยึดใส่กาว แล้วก็ยิงแม็กยึดไว้ครับ มันก็จะเป็นกรอบ ที่มีความนูนขึ้นมา จากแผ่นลามิเนต มันก็จะดูมีมิติขึ้นมาอีกนิดนึงครับ เนี่ยครับคิ้วลักษณะนี้การใส่บัวใส่คิ้วลักษณะนี้เขาในเชิงช่างในภาษาช่างเขาจะเรียกว่าการทำลูกฟัก แต่ลูกฟักมันก็ยังมีหลายประเภทนะครับลูกฟักนูนลูกฟักหลบ มันแยกย่อยไปอีกแต่อันนี้ถ้าตามความเข้าใจของผมนะผมเรียกว่าลูกฟักนูนลูกฟักธรรมดาเนี่ยครับ เพื่อที่จะให้ดู งานมันมี texture ขึ้นมามันมี ความนูนต่ำขึ้นมานิดนึง แล้วก็ตัดสลับกันกับไม้อัดสักแล้วก็แผ่นลามิเนต ลายไม้แอดสีอ่อนๆครับ ครับเราก็ใส่แบบนี้ไปทั้ง3ด้าน พอใส่จนครบแล้วก็ ทีนี้เราก็มาเก็บงาน ขอบแผง ด้านใน ก็มันยังเห็นเป็นไม้โครงเป็นไม้อัดอยู่แล้วก็เอาคิ้วไม้เปอร์เซียเนี่ยครับ มาตัดใส่ ปิดขอบเก็บขอบงานให้เรียบร้อย ขั้นตอน นี้ก็จะเป็นขั้นตอนของงานไม้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนของงานไม้ก็เดี๋ยวจะเหลือ ขัด แต่งเล็กน้อย ก็ เนี่ยครับก็ใส่ คิ้วไม้เก็บ ขอบแผง ถ้า บางท่านจะติดเป็นวีเนียร์ก็ได้ครับมันมีเป็นวีเนียร์นี่ก็คือจะเป็นเยื่อไม้อัดสักครับบางๆประมาณ1 มิล ทากาวยางติดก็ได้เหมือนกัน แต่ผม ไม่มีวีเนียร์เหลือเลยผมมีแต่คิ้วก็เลยผมก็เลยตัดสินใจใส่เป็นคิ้วไม้ดีกว่า ก็คืออย่างน้อยๆคิ้วไม้มันสามารถทนแรงกระแทกเหมือนว่าเราทำของตกใส่หรืออะไรไปกระแทกมุม มันจะไม่เสียหายมากเท่าไหร่ครับเพราะมันจะไม้มันจะให้ตัวมันจะยุบมันจะบุบอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นวีเนียร์นี่มันอาจจะแตกอาจจะฉีกได้ ครับพอเราใส่คิ้วใส่อะไรเสร็จเรียบร้อยงานไม้เราก็เกือบ 100% ละ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็เข้าสู่งานสีแล้วเราก็ต้องขัด นี่ผมใช้เครื่องเจียลูกหมูครับ ใส่ใบกระดาษทรายแล้วก็ ทำการขัด ตัวขอบคิ้ว เราต้องระวังอย่าให้ไปโดนไม้อัดสักนะครับ เวลาขัดเพราะว่า ตัวใบเจียมันจะไปกินเนื้อไม้อัดสักแล้วก็ลายไม้อัดสักมันจะหายไป ครับหลังจากขัดกับเครื่องเจียแล้วเราก็มาขัดแต่งกับกระดาษทราย ทีนี้เราก็ทำการย้อมโดยการตีแป้งครับเทคนิคการตีแป้งเราใช้ดินสอพองผสมสีฝุ่นเนี่ยครับ ก็ผสมให้ออกโทนที่เราต้องการนะครับจะผสมออกโทนไม้สักโทนไม้แดงโทนไม้ประดู่ หรือโทนไม้โอ๊กก็คือตามใจ เราเลยครับว่าเราชอบสไตล์ไหน ส่วนผมนี่อันนี้ผมผสมออกให้ออกโทนไม้แดงครับ ก็เราก็เอาดินสอพองผสมกับสีฝุ่นที่มีขายทั่วไปเนี่ยครับ ใส่ฝุ่นดำฝุ่นแดงฝุ่นเหลืองครับแล้วก็ผสมกับดินสอพองแล้วก็ผสมน้ำ แล้วก็เอามา เช็ดที่ตัวไม้สัก มันเป็นเทคนิคการย้อมไม้ครับ ก็พอเราย้อมเสร็จเราตีแป้งนะครับตีแป้งเสร็จแล้วเราก็เช็ดคราบมัน ให้หมดครับ ตามร่องตามมุมตามอะไรแบบนี้ ทีนี้ตัวเนื้อแป้งมันก็จะไปติด ตรงที่สีเนื้อไม้สักมันก็จะออกเป็นโทน ที่เราผสมครับถ้าเราผสมโทนสีโอ๊กมันก็จะออกสีโอ๊กถ้าเราผสมโทนสีไม้สักมันก็ออกสีไม้สัก แล้วเราก็ทิ้งให้แห้งครับทิ้งให้แห้ง รอแห้งแล้วก็ เราก็ทำการผสมดินโป๊ผมก็ใช้ดินสอพองครับ ดินสอพองธรรมดาเนี่ยครับแล้วก็ผสมด้วยสีฝุ่น สีฝุ่นก็จะใส่ฝุ่นแดงฝุ่นดำแล้วก็ฝุ่นเหลืองครับผสมยังไงผสมให้ใกล้เคียงกับสีที่เรา ย้อม ให้มากที่สุดให้ใกล้เคียงที่สุดครับ อันนี้ผสมน้ำเปล่าธรรมดา คือตัวสีของดินสอพองนี่มันก็มีผลต่องานเหมือนกันครับถ้าเราผสมไม่ใกล้เคียงกับ ตัวสี ชิ้นงานที่เราทำไป พอเวลาเราทาเคลือบด้วยแลกเกอร์แล้วทีนี้มันจะกระโดดขึ้นมาครับ พอเราได้สี ได้ดินสอพองสีตรงกับที่ ชิ้นงานเราแล้วเราก็ทำการเก็บโป๊ครับโป๊รูลูกแม็ก โป๊รอยห่างรอย ต่อคิ้วรอยต่อแผง รอยเข้ามุมครับโป๊ทุกจุดนะครับที่เป็นรูเป็นร่องเป็นมุม ก็คือเอาดินสอพองที่เราผสม สีใกล้เคียงนั่นผสมแล้วก็ โป๊ทั้งชิ้นงานนะครับ เก็บโป๊ทั้งหมดเลย ต้องใจเย็นๆครับใจร้อนไม่ได้ครับ ก็ไปเรื่อยๆทำไปทีละด้านครับด้านซ้ายด้านหน้าด้านหลังอะไรแล้วก็ทำไปเรื่อยๆตามมุม ตรงมุมคิ้ว รูลูกแม็กทุกรูนะครับแล้วก็เก็บโป๊ไป ทำเรื่อยๆครับตามขอบตามอะไรระหว่าง ที่มันเป็นไม้สองชิ้นมาติดกันนะครับโป๊ทุกจุดเลย ที่เป็นร่องห่างๆเนี่ยครับตรงนี้จะใช้เวลา นานพอสมควรอันนี้ผมก็ตัดไปเยอะแล้ว แต่ก็ ยังคงนานอยู่แต่ก็คืออยากให้เห็นนะครับว่าเวลาเราโป๊เนี่ยเราใช้เวลาจริงๆครับ ต้องเก็บตามมุมทุกมุมครับ ทุกรูลูกแม็ก เรายิงแม็กไปกี่ตัวก็เราต้องโป๊ทุกตัวครับถ้าเป็นงานไม้สักแบบนี้นะครับ ครับพอเราโป๊เสร็จแห้งแล้วก็รอแห้งนะครับแล้วเราก็ขัดด้วยกระดาษทรายเนี่ยครับขัดออกมันก็ ชิ้นงานเราก็จะ ดินโป๊อะไรที่มันล้นๆเหลือๆก็มันจะโดน ขัดออกไปครับแล้วเราก็มาเป่า ลมก่อนที่เราจะทำการเคลือบ แลกเกอร์ครับ ตรงไหนที่ยังไม่เรียบร้อยเนี่ยพอเราเป่าแล้วก็ขัดแต่งเพิ่มบางทีบางจุดที่เรา พลาดเรามองไม่เห็นนะฮะเราไม่ได้ขัดทีก็เรา เนี่ยพอเราเป่าขี้ฝุ่นออกเราเป่าขี้ ดินโป๊ออกแล้วเราก็ขัดแต่งเก็บเล็กน้อย นะครับแล้วก็เป่า ขี้ฝุ่นออก คือดินโป๊ที่เราโป๊ลงไปก็คือให้เหลือแค่ในรูลูกแม็กนะครับพยายามอย่าให้นูนให้มันเสมอเรียบไปกับไม้เลย ครับแล้วทีนี้เราก็มาเริ่มลง จริงๆผมลงตู้ โพเดียมชุดนี้ผมลง sealer ไว้ก่อนแล้วนะครับ sealer นี่ก็คือเป็นสีรองพื้นนะครับ มันจะเคลือบมันจะทำให้เราชิ้นงานเรียบร้อยขึ้นแล้วก็อันนี้เป็นการ เริ่มลงแลกเกอร์รอบแรก แลกเกอร์ที่ลงนี้ก็คือเป็นแลกเกอร์เงา ผสมกับแลกเกอร์ด้านนะครับผมจะผสมกันไปเลย ผมจะสมอัตราส่วน1:1เลย ก็จะใช้แลกเกอร์เงา1ส่วนแลกเกอร์ด้าน1ส่วนแล้วก็ ทา เราก็จะไล่ทาไปจากขอบคิ้วขอบบัว ก่อนนะครับแล้วก็มาทาที่หน้ากว้าง เราจะทาอยู่แบบนี้เป็น 4-5 เที่ยวครับ จนกว่าชิ้นงานเรามันจะเรียบ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ แต่ในทุกเที่ยวที่ทาเนี่ยพอเราทารอบแรกไปปุ๊บเราต้องรอให้แห้งแล้วเราก็ต้องมาขัดแต่ง ตอนนี้ก็คือผมทาไปแล้ว4เที่ยวแล้ว รวม sealer ก็เป็น5เที่ยว ก็ตอนนี้ชิ้นงานก็ เสร็จสมบูรณ์แล้ว แล้วก็เอาทินเนอร์ มาเช็ด เก็บคราบเช็ดรอยสกปรกตาม ขอบขอบมุมมุมครับที่เป็นลามิเนต ก็เช็ดให้สะอาด เพราะเรามีงานลามิเนตอยู่ด้วยครับ แล้วก็มันอาจจะมีแลกเกอร์ อาจจะมีสีอะไรไปติด แล้วตอนนี้ก็เช็ดชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยครับ ก็พร้อมส่งพร้อมที่จะเอาไปถวายให้กับวัดกุงหยัน วัดกุงหยัน ตำบลกุงหยัน อำเภอทุ่งใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ถ้าใครมาก็ มางานมาอะไรก็จะได้เห็นนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ